สวัสดีครับเรามี
โอเค ไม่บอกชื่อไหมหรือต้องบอก
ไม่ต้องบอกหรอกขึ้นขึ้นมาก็รู้แล้ว
จริงเหรอ
เดี๋ยวเราจะร้องเพลงเราจะร้องแล้วบรรเลงเพลงให้ครูฟังกันนะครับ ใครแล้วใครใครร้องได้ช่วยกันร้องนะ อ่า
ติดโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ระบบ เอ ไอ เข้ามาปรับ ความชื้นถ้าห้องไหนที่แบบ ไม่ได้ใช้มันปิดไฟ หลายๆอย่างแล้วก็ถ้าสมมติว่าตอนกลางวัน แสงไฟ ก็ติดแผงโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ยค่ะ
ลมพัดนาวของข้า รวบรวม มา ดา แต่โอกาสใจครั้งใหญ่ในชีวา การเวลา วา พัฒนาของ ไม่เคยโรยกุหลาบไม่เคยโรย คือเพียงเรื่องยาว โน้มน้าวใจให้กัน ซาบซึ้งคุณค่า สถาบันศึกษา คู่ฟ้าเมืองไทย เป็นโอกาสใจครั้งใหญ่ในชีวา
ถึงกาลเวลา
การเวลาก็เปลี่ยนแปลงไป
ก็เปลี่ยน
เรายังจำสวนกุหลาบได้เพราะยังจะอยู่ในใจกุหลาบที่ไม่เคยโรย เพียงเรื่องยาวโน้มน้าวใจให้กันหนึ่ง ซาบซึ้งคุณค่ สถาบัน ศึกษา ฟ้าเมืองไทย
กุหลาบรอบศาล
นะรอตามพ่อปู่ดูงาม ตา วันเวลากัน ลงมา
ล่วงโรยไป
ไป
แต่เรา
แต่เรายังจำสวนกุหลาบได้
กุหลาบได้
พอยังบานอยู่ในใจกุหลาบที่ไม่เคยโรย
โอ้โห บาดใจเหลือเกิน
อ่ะบอกชื่อเพลงมาก่อนเดี๋ยวเอาเนื้อเพลงเพราะว่าเพลงมันไม่ได้ร้องบ่อยๆแล้วก็นานเนาะ ครับ
กุหลาบที่ไม่เคยโรย
ครับ
เป็นอาจารย์
มีความหมายไหม
<laughs> ความหมายดี
ชอบตั้งแต่เรียน มัธยมเลย
อืม
เพราะเขาจะเปิดตอนเช้า
อืม
ก่อนเข้าแถว
ผมจะเดินเข้าโรงเรียนมาแล้วก็จะฟังเพลงนี้บอกว่า เฮ้ยครูใหญ่นภายนแต่งได้ยังไงอ่ะ
อืม
คือกุหลาบจริงๆอ่ะกุหลาบที่เป็นดอกไม้เนี่ยมันโรยได้มันตายได้
เออเออ
แต่กุหลาบที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันไม่เคยโรยเลยมันอยู่ในใจเราแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่เราเป็นอยู่นี่ครับว่าพวกเรายังมีกุหลาบอยู่ในใจมากราบครูอยู่ทุกวันนี้
ค่ะ ต้องชื่นชมผู้แต่งนะคะ เออ คือ มัน ต้อง ชั่วลูกชั่วหลาน
ครับ
นะคะ
อาจารย์ครับบรรยากาศอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยได้มีลูกศิษย์มามีดนตรีมาเล่น ที่บ้านครูเองครั้งแรกเลยไหม แบบนี้เคยมีไหมที่บ้านครู
ไม่มีค่ะ
นี่ครั้งแรกนะ
นี่ครั้งแรก
เอาล่ะพวกเรานะครับดูหน้าไว้พวกเราเป็น หนึ่งในประวัติศาสตร์ที่สร้างให้กับครูวันนี้นะ แล้วผมว่าคิดว่าคนจะมีต่อไปนะต้องมีเรื่อยๆต้องมีเรื่อยๆฮะห้ามเลิกในโครงการเพลงต่อไปอ่า
เพลงต่อ เพลงต่อไปอะไรดี
ต้องต้องขึ้นที่สีงาม
เหรอ
เออ
เล่นเล่นคนเดียวมันจะเหนื่อย ถ้าเราช่วยกันร้อง
<laughs> ช่วยกันร้องไงช่วยกันร้องไง
อ่ะอีกอย่าง
อ่า ช่วยช่วยกันร้องช่วยกันร้องนะช่วยกันร้องนะ อาจารย์ร้องด้วย สีงามอารามรู้ชมพูฟ้า งามยวนชวนประชาเห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เรานี้ควรสร้างเกียรติพยายามเนียไม่ยอมให้เรามุ่งหวังกำลังใจเดี๋ยวใจไม่หวั่นว่าเพื่อพวกเราเรานักเรียนสวนกุหลาบ ใจมันคงซื่อตรงองอาจไม่ยอมคลาดว่าผู้ใด สีงามอารามรู้ชมพูฟ้า งามยวนชวนประชาเห็นเด่น งามจริงยิ่งเห็นเป็นโชคชัย เราดีควรสร้างคนเกียรติยามเย็นไม่ยอมให้เราหวังกำลังใจเที่ยวใจไม่หวั่นว่าเพื่อเราเรานักเรียนสวนตา ใจมันคง คงองอาจไม่ยอมขาดว่าผู้ใด เอ๊ เอาละครับคราวนี้อาจารย์อยากฟังเพลงอะไรครับ อยากฟังเพลงอะไรครับ
เพลง ที่ทุกเพลงอะนะคะครูชอบทุกเพลงเพราะฉะนั้นหยิบเพลงไหนขึ้นมาก็ได้
วัน เรา
<laughs>
ชาวสวน
กุหลาบดองพี่
ได้ไหม
ได้ไหม
มาร้อง
ไม่ได้
ร้องยากร้องยาก
เพลงเพลงใหม่ไปสำหรับพวกเรา
วัดสมานมิตรดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอขอดูหน่อยที่มันมีอะไรบ้างที่มันเป็น
อ่า
backing track
ครับวันนี้เรามา
อันนี้นี่
เรามาเติมความสุขให้อาจารย์กัน
ครูมีความสุขที่สุดเลย
เอาเอาเพลงเอาเพลงสากลก็ได้
นะคะ
ได้เหรอ
ได้
เฮ้ย
ตัวตัว
What a
เพลงสากล
ภาษา
Wonderful World ได้ไหม
อาจารย์ชอบอะไรครับเพลงสากล
ค่ะ
เพลงสากลอาจารย์ชอบอะไรครับ
เพลงอะไรนะคะ
What a Wonderful World เห็น
เพลงสากล
วันวันรู้นะ
ครูนึกชื่อเพลงไม่ออก
อาจารย์เอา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 ทำนองหรือเนื้อร้องมาก็ได้
เออ
เขาร้องว่าไงครับ
เดี๋ยวครูนึกก่อนนะคะ
มันมีมันมีเพลง
ถ้าอย่างนี้ก็
เพลง สากลเหรอคะครูมีหลายเพลงอะ
จะเป็นจุด มีเพลงอะไร
เดี๋ยว เอาเพลงอะไรดีอะ
จากแดน
มันมี wording ที่ผม impact ก็คือ ศิษย์สวนนี้
ดีด้วยอาจารย์
ดีด้วยอาจารย์
อ่า
ผมว่ามันมันเข้ากับ
ชื่อชื่อเพลงอะไรนะ
บรรยากาศมันจากแดนสวน
จากแดนสวน
เขาบอกว่าศิษย์สวนนี้ดีด้วยอาจารย์
อืม
ท่วมท้นวิญญาณ ผ่านพระพระคุณล้นใจ
อืม
อันนี้คือ wording ที่ผมว่ามันเป็น keyword ของเพลงเพลงนี้ก็เลยอยากเล่นให้ครูฟังครับ
อ่า ให้เด็กสวนทุกคนนะ
นะแป๊บหนึ่ง
ให้
ได้
ลูกเสือ
ช่วงนี้อาจารย์นึกเพลงสากลไปก่อน
ผมเล่นไม่เก่งหรอกครับแต่เมาส์เก่งครับ
<laughs>
เดี๋ยวนะแป๊บ
วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนครับ เป็นหนึ่งในวันวันศาสตร์ของคุณครูนะครับ
เพื่ออยาก
เนื้อเนื้อเดี๋ยว
หาก่อน
อ่าเปิดเนื้อเปิดเนื้อกันเลย เปิดเนื้อกันเลย
หาก่อนหาก่อน จากแดนสวนครับ
จากแดนสวนครับ เปิดเนื้อกันเลย
แดนสวนไปเคยได้ยินไหม
สักแป๊บนึงฮะ
ขอฝากดวงใจ
นี่แหละใช่เลย
อยู่ใน แดนนี้
อ่าได้ยังได้เนื้อกันยัง
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะมาลุย
ได้เนื้อกันยังอ่ะพร้อม ใครมีเนื้อร้องดังๆนะ เพลงนี้สำหรับคุณครูทุกคนเราโดยเฉพาะครับ
ไป
อยู่ในแดน
เฝ้ารวมรัก ไม่มีเงินทองแต่น้องยินดี ที่มีความ จากไปไม่รัก
นี่นั่งนี่เลย
จะเลือนไป ลา ตัวดี แม่ ฟ้า มา ใจ ลาย ไม่คลายแม้ ตา ขอ เทพคุณท่านอุดหนุนคุณพา สิทธิ์ส่วนนี้ ดีด้วยอาจารย์ผ่านพ้น มาร